ต้อนรับสู่จักรวาลแห่งการดูดวง ช่องที่เชื่อมโยงคุณกับพลังงานแห่งจักรวาล ผ่านการทำนายดวงไพ่ตัวเลขและราศี ไม่ว่าคุณจะกำลังสับสนเหนื่อยล้าหรือมองหาคำแนะนำคลิปนี้อาจมีคำตอบที่จักรวาลส่งมาเพื่อคุณค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยกับราศีกันย์ สีกันย์ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกันย์ผู้ละเอียดรอบคอบและใส่ใจในทุกในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนในชีวิตประจำวันและการพัฒนาตนเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้ทักษะการและการแก้ปัญหาเพื่อสร้างความมั่นคงและเติบโตในทุกด้านค่ะ การงานและการเงิน ในด้านการงานคุณจะโดดเด่นในเรื่องความสามารถในการจัดระบบ การวิเคราะห์ข้อมูลและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนและสติปัญญา ซึ่งจะเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ความภาคเพียรและความรับผิดชอบของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ หากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล การบัญชีการวิจัยหรือการดูแลสุขภาพจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ หากกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาทักษะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะได้เข้าร่วมอบรมหรือโครงการที่จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถ สำหรับเรื่องการเงินสถานะทางการเงินของคุณจะมีความมั่นคงและมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากการทำงานเสริมหรือจากการประหยัดอดออมที่คุณทำมาตลอดการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถต่อยอดความมั่งคั่งได้อย่างไรก็ตามระวังเรื่องการใช้จ่ายเพื่อสุขภาพหรือการดูแลตัวเองที่มากเกินไปรวมถึงการลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เชี่ยวชาญควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจทำธุรกรรมสำคัญเพื่อป้องกันความผิดพลาด ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการทำงานหรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ คนคนนั้นอาจเป็นคนที่มีความฉลาดรอบคอบใจในรายละเอียดเช่นเดียวกับคุณทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกันได้ง่ายลองและทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายคลึงกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงและเต็มไปด้วยความเข้าใจกันมากขึ้นคุณและคนรักจะมีโอกาสได้วางแผนอนาคตและจัดการเรื่องต่างๆในชีวิตร่วมกันอย่างเป็นระบบการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและใช้เหตุผลจะช่วยแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆได้อย่างรับอย่างไรก็ตามระวังเรื่องการจุกจิกจู้จี้หรือการวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปทำให้คนรักรู้สึกอึดอัดได้ควรแสดงความชื่นชมและให้กำลังใจกันอย่างเสมอ สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นที่ดี แต่ควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและลำไส้ อาจมีอาการปวดท้องท้องผูกหรือท้องเสียได้ง่ายควรใส่ใจเรื่องสุขอนามัยของอาหารและรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง นอกจากนี้ระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก หรือการคิดมากเกินไปซึ่งอาจส่งผลต่อการนอนหลับและทำให้ปวดศีรษะได้ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายเช่นโยคะเดินเล่นในสวนหรือการอ่านหนังสือ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์ ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์ นี่คือจุดแข็งของคุณจงนำไปใช้กับการตัดสินใจในทุกๆด้าน วางแผนการเงินอย่างรัดกุม การบริหารจัดการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมั่นคงและปราศจากความกังวล เปิดใจและผ่อนคลายในความสัมพันธ์ การลดความกังวลและแสดงความรักจะช่วยความสัมพันธ์ราบรื่น ดูแลสุขภาพอย่างพิถีพิถัน การใส่ใจในรายละเอียดเรื่องสุขภาพจะช่วยให้คุณมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ขอให้ชาวราศีกันย์มีครึ่งปีหลังที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความมั่นคงและความสุขจากการดูแลใส่ใจในทุกรายละเอียดของชีวิตนะคะ